Pet Simulator วันนี้ครับวาเลนไทน์อีเวนต์นี้จะหมดในอีก 3 วัน คลิปนี้ครับเราจะมาดูว่าผู้เล่นสายฟรีแบบเราเนี่ยจะหาเพชรได้วันละกี่ billion ต่อวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ ตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่ 93 ล้านนะครับ แต่ผมได้ทำการฟาร์มเจ้า hardcore นะครับ เป็น hardcore ของอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ ไม่ได้ทำเป็นแบบ Dark Matter ด้วยเพราะว่า Dark Matter มันขายไม่ออก แต่เราจะขายเป็นแบบ Rainbow แทนนะ เพราะว่า Rainbow เนี่ยมันไม่ต้องไปเสียเวลารอแล้วการทำแบบ Dark Matter เนี่ยมันใช้เวลาใช้ทรัพยากรในการทำเนี่ยมันนานเกินไปนะครับ เราเลยจะเอาแค่ Rainbow พอนะครับ และราคาที่เราจะขายนะครับ เราจะขายไม่แพงเลย เราจะขายแค่ 45 ถึง 40M 40M ถึง 45M นั่นแหละนะครับ พูดผิดนั่นแหละ นี่ผมได้ทำการฟาร์มมาแล้วนะครับ ก็ประมาณแค่นี้ อันนี้ใช้เวลา 1 วันเต็มเลยนะในการฟาร์ม ซึ่งมันกินเวลานานเกินไปนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราขายเสร็จกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย ทุกคนผมขายออกหมดแล้วเว้ย ได้มา2 billion ก็ไม่แย่นะ 1 วันผมขายได้2 billion ผมต้องลดราคาไอ้เจ้าตัว hardcore ออกอ่ะ มันจะขายได้ประมาณ 45 ล้าน แต่ขายเยอะ จนได้2 billion ก็ไม่แย่นะ คือเราขายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เรามีสิทธิ์ที่จะได้ตัวใหญ่ตัวอื่นด้วยนะ ตอนนี้ผมมี5 billion แล้ว เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มต่อแล้วว่ะ ผมจะเก็บไอ้พวก Dark Matter ตัวเนี้ยไว้ฟาร์มต่อเว้ย เจอกันครับทุกคน ไปผมไปแล้ว และนี่คือการฟาร์มวันที่2ครับ ผมฟาร์มสัตว์เลี้ยง hardcore rainbow มาได้เท่านี้ แต่วันนี้เราจะขายผสมไปกับเจ้า Love Riot ที่เป็น Dark Matter ด้วยนะครับ ก็คือวันนี้ไม่ฟาร์มกล่องและฟาร์ม2ชั่วโมงเอาอย่างเดียว ที่มันให้รอครบ2ชั่วโมงอะแล้วเราก็เอา Dark Matter ของ hardcore ไปใช่ไหม เอาเหรียญมาดีกว่า รู้สึกว่า2ชั่วโมงที่ไปฝากกับ daycare มันจะคุ้มกว่าไปเปิดกล่อง ซึ่งเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย แบบนั้นน่าจะโอเคกว่า วันนี้ผมว่าอยากได้สัก2 billion อะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะขายได้สัก 2-3 billion ไหม อยากได้สัก3 billion นะวันที่2 เพราะว่ารู้สึกว่าสัตว์มันเยอะอยู่ แล้วเราก็ขายพ่วงกับอันนี้ อันนี้45ยังไงก็ขายออก อันนี้ขายไป45ก็ขายออก ได้มาเป็นเท่าตัว ไปขายกันดีกว่า ห้องนี้ไม่น่าออก มันไม่ค่อยมีคนที่มีเงินเท่าไหร่ เราไปห้องอื่นดีกว่า ตอนนี้ผมใช้เวลามา 2-3 ชั่วโมงในการขาย สัตว์เลี้ยง เพิ่งขายไปแล้วได้2 billion ครับ แถมยังมีสัตว์เลี้ยงที่ขายไม่ออกอยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ก็วันที่ 2 เหมือนเดิมครับ ได้ 2.2 billion ก็ไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ซึ่งเราต้องหาวิธีใหม่ในการขายไว้ว่า เราจะขายแบบไหน มันถึงมีประสิทธิภาพเยอะที่สุด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 3 ดีกว่าว่า จะทำได้กี่ billion เอ้ย ทุกคนตอนนี้อีเวนต์วาเลนไทน์หมดเลยแล้ว ตอนนี้ก็อัปเดตใหม่แล้ว อีเวนต์วาเลนไทน์หมดเลยครับ ก็ หาเงินไม่ได้แล้ว จนกว่าจะมีอีเวนต์ใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันอีเวนต์ใหม่ สรุปครับ 3 วันที่ผมฟาร์มมานะ เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอเบิกก่อน 9.909 billion นะครับ เราได้มาทั้งหมด 13 ล้าน billion ก็ไม่แย่นะ ได้มาตั้ง 13 ล้าน billion นะครับสำหรับสายฟรี คือเราฟาร์มช้าด้วย ถ้าเราฟาร์มเร็วกว่านี้ เรารู้วิธีฟาร์มเร็วกว่านี้ เราจะได้เจ้า gem เนี่ยสัก 30 ล้าน ต่ออีเวนต์เลยนะ เอาจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้แหละนะครับ ก็ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะครับ